คนวันนี้ผม จะมากินกันทุกคน อึ๊บเฮ้ยมันไม่มีไก่อ่ะผมอยากกิน ลองกินไอติมแทนก็ได้ อืม อ่ะเอาไปกิน ตอนพี่กินอันนี้
อาตะกี้ไม่ให้หรอกนี่ของหนู
โห
ใช่
เออ
แล้วล่ะชวีนะ
แกะไม่ได้
เอา ก็มันอะไร
ก็แกะโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรา
โอ้โห น่ากิน
เดี๋ยวสิ อึ๊บ ดึงอีกดึงอีก โอ้ย โอ้ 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 เอาอะไรมาวาง กล้องอีกโอ้
อืม นี่ไอศครีมนะคะ
โอ้ ยังแกะไม่เป็นอีกเหรอ
ใส่หลนหลอก
จะอ้วก ฟันจะหัก
ก็ว่าหาของข้าวไว้หลายเกา
ใช่ เอ๊ะ ฉันโกรธกันรอแล้วเฮ้ย ได้แล้ว
ใจแล้ว
เออ
ที่ชมดีนะคะ
ร้อน มันเล่นลาแล้วกินไม่ได้นะ ไปไปเออก็เราไปเอาถ้วย
ก็นี่ไงสวย
อ่ะโอเค บายบาย
บ๊ายบายค่ะ เอาสาม